ข้อใดใช้สำนวนไทยไม่ถูกต้อง ขีดเส้นใต้ใช้สำนวนไทยไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง เขาไม่เอาถ่าน ชอบเที่ยวเตร่คบเพื่อนเกเร สอง เขาทำงานดีแบบสุกเอาเผากิน บางคนจะเกาหัวที่ช้อยนี้ สาม เด็กคนนี้ชอบล้อเลียนผู้ใหญ่ เป็นลิงหลอกเจ้า สี่ เขาเป็นคนพูดขวัญผ่าซาก ทำให้หลายคนไม่ชอบ ห้า พอน้ำลดตอผุดก็เห็นความชั่วที่เขาทำเอาไว้ ได้ไหมจ๊ะ ได้ใช่ไหมจ๊ะ ได้แล้วนะ สอง คือคำตอบของเราใครตอบช้อยเดียวกัน แก๊งนี้สอบติดแน่จ้ะ ตอบสองนะทุกคนนะ ตอบสอง เอาล่ะ เราจะเฉลยนะ ขีดเส้นใต้ค่ะ สุกเอาเผากิน มันงงงกับบริบทเนาะ อ่ะ แล้วมันกงกงใช่ไหมคะ สุกเอาเผากินแปลว่าไม่ตั้งใจทำงาน แปลความหมายก่อนค่ะ แปลว่าไม่ตั้งใจทำงาน ไม่ตั้งใจทำงานนะ ทำพอให้มันเสร็จไปทีละครั้งทีละครั้งครั้งหนึ่งหนึ่งโดยที่ไม่ได้ไปโฟกัสที่เรื่องของคุณภาพอ่ะทำพอให้เสร็จอ่ะอ่ะบางคนบอกว่าทำงานลวกๆได้ไหมคะลวกๆลวกลวกที่ไม่ได้แปลว่านะทำให้วัตถุดิบหรืออาหารสุกโดยการผ่านน้ำหรือความร้อนไวๆ <laughs> โอ้โหลวกเส้นลวกก๋วยเตี๋ยวลวกลูกชิ้นอ่ะลวกเนื้อสดอย่างเงี้ยอ่ะลวกลวกเป็นคำซ้ำที่ก่อให้เกิดความหมายใหม่หรือกลายเป็นสำนวนได้แปลว่าไม่ตั้งใจทำทีนี้ถ้าเขาทำงานดีแบบสุกเอาเผากินความหมายมันก็จะขัดกันเพราะถ้าทำงานดีมันก็แปลว่ามันควรจะต้องตั้งใจทำงานนะจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นผิดเลยข้อที่สองผิดเลยในขณะที่ช้อยหนึ่งช้อยสามสี่ห้าพี่กำลังจะบอกว่ามันใช้ถูกแล้วเหรอคะคำตอบใช่จ้ะใช้ถูกแล้วจ้ะยังไงอะคะเขาไม่เอาถ่านชอบเที่ยวเตร่คบเพื่อนเกเรสำนวนที่เราควรจะต้องโฟกัสคือสำนวนอะไร ไม่เอาถ่านเก่งมากไม่เอาถ่านไม่เอาถ่านแปลว่าอะไรอะครับทุกคนเราแปลแบบว่าสั้นๆนะแปลแบบสั้นๆเลยนะไม่เอาถ่านเท่ากับไม่รักดี ไม่รักดีไม่รักดีแปลว่าอะไรคะพี่ยูคะไม่ใฝ่ทางที่จะทำให้ตัวเองเจริญขึ้นหรือพัฒนาขึ้นเราเรียกว่าไม่รักดี อย่างเช่นบริบทนะข้อนี้คือชอบเที่ยวเตร่คบเพื่อนเกเรนะคะก็ไม่รักดีไงจบเลยนะใช้ถูกแล้วสามเด็กคนนี้ชอบล้อเลียนผู้ใหญ่เป็นลิงหลอกเจ้าเราจะเจอสำนวนว่าลิงหลอกเจ้านะคะลิงหลอกเจ้าและในโซเชียลนะคะเพจต่างๆเด็กก็ไปทำไมไปพูดกันถึงสำนวนนี้เยอะมากนะว่าลิงไม่ได้หลอกนะเจ้าอย่างเดียวใช่ไหมคะลิงหลอกอะไรด้วยลิงหลอกเราด้วยอ๋อนะเจ้าในที่ก็คืออะไรอ่ะผู้ใหญ่ใช่ไหมมาโอเคงั้นลิงหลอกเจ้าตรงนี้เท่ากับนะล้อหลอกผู้ใหญ่เวลาผู้ใหญ่เผลอนะล้อหลอกผู้ใหญ่ค่ะล้อหลอกผู้ใหญ่ล้อหลอกผู้ใหญ่ เวลาผู้ใหญ่เผลอ ล้อหลอกผู้ใหญ่ เวลาผู้ใหญ่เผลอ โอเค จดเลยนะลิงหลอกเจ้านะ ถัดมาค่ะสี่เขาเป็นคนพูดขวานผ่าซากทำให้หลายคนไม่ชอบ สำนวนในข้อนี้คือ ขวานผ่าซาก คนพูดจาขวานผ่าซากเป็นคนแบบไหน คนพูดจาขวานผ่าซากนะคะ ตรงนี้ใช้ถูกแล้วนะ เท่ากับพูดตรงไม่เกรงใจใคร พูดตรงไม่เกรงใจใคร เรียกว่าพูดจาขวานผ่าซากพูดตรงไม่เกรงใจใครนะไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใครทั้งนั้นแหละนะฉันจะพูดตรงไปตรงมาแบบนี้แหละนะเรียกว่าพูดจากขวานผ่าซากห้าพอน้ำลดตอผุดก็เห็นความชั่วที่เขาทำเอาไว้ เหมือนบริบทมันแปลความหมายให้เราเรียบร้อยแล้วสำนวนคือ น้ำลดตอผุดเก่งมากตอผุดในที่นี้ต้องใช้ผออูดอผุดแบบนี้นะ ใช้ผออูดอผุดแบบนี้ถูกแล้วนะคะโอเคน้ำลดตอผุดคืออะไรอะคะพี่ยูครับแปลได้ไหมคะแปลได้สิคะแปลตามพี่ยูแปลว่าพอหมดอำนาจความชั่วที่เคยทำไว้ก็ปรากฏ พอหมดอำนาจนะคนบางคนเนี่ยทำชั่วเอาไว้ตั้งแต่มีอำนาจแต่ก็ทำไมอ่ะไม่มีใครกล้าพูดถึงความชั่วนะคะเขามีอำนาจอยู่ไงนะพอหมดอำนาจเท่านั้นแหละความชั่วที่เคยทำไว้ก็ปรากฏผุดขึ้นมาทันทีเลยนะความชั่วที่เคยทำไว้ความชั่วที่เคยทำไว้ก็ปรากฏก็ปรากฏก่อนหน้านี้อาจจะทำความชั่วแต่ที่ไม่ได้เป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่ายังมีอำนาจอยู่ในตำแหน่งคนก็เลยเกรงใจหรือยังเกรงกลัวอยู่นะคะหมดอำนาจเท่านั้นแหละน้ำลดตอก็เลยผุดนะคะพี่มินแคปหน้าจอเรียบร้อยค่ะ